สวัสดีครับทุกๆคน คลิปนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆมากันที่ น้ำตกนางรองนะครับ น้ำตกนางรองนี้อยู่ที่จังหวัดนครนายกนะครับ ซึ่งจะเป็นน้ำตกที่ สวยงามมากนะครับ มีความร่มรื่นแล้วก็ ที่ที่เรามานี่ครับเป็น ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับ ชื่อร้านว่าครัวต้นน้ำนะครับ จะอยู่ช่วงทางขึ้นน้ำตกนางรองนะครับ ซึ่ง เป็นร้านที่มีบรรยากาศร่มรื่นมากนะครับ นั่งรับประทานอาหารแล้วก็ สามารถลงไปเล่นน้ำได้นะครับ
อันนี้นางแบบ นางแบบจำเป็น
วันที่เรามากันนี้นะครับ ก็เป็นวันธรรมดานะครับ ที่ไม่ใช่วันหยุดสุดสัปดาห์
บรรยากาศดีครับ
ผู้คนก็ นักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ ก็คือ โดยมากจะวัน หยุดหรือวันนักขัตฤกษ์อะไรพวกนี้นะครับ เสาร์อาทิตย์ ผู้คนจะเยอะมากครับ แต่มาวันธรรมดานี่จะแบบ สายชิลครับ สบายไม่ต้องไปเบียดเสียด กับผู้คน สั่งอาหารมาก็เลือกเลยครับ จะนั่งโต๊ะไหนรับประทานกัน บรรยากาศร่มรื่นน้ำตกเย็นสบายมากเลยนะครับ เดินเล่นชิลๆก่อนที่จะไปรับประทานอาหารกันนะครับ ก็สายเซลฟี่ก็ เพลิดเพลินกันไปครับ นี่ครับน้ำตก โขดหินก็ ไม่ค่อยมีตะไคร่น้ำนะครับ เพราะว่าเหมือน น้ำ ที่ผ่านมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เหมือนโขดหินจะ โดนแดดเผาซะเป็นส่วนมากนะครับ ก็จะไม่ค่อยมีตะไคร่น้ำเกาะนะครับ สามารถเดินเล่นได้สบายเลยครับ ไม่ต้องกลัวลื่นนะครับ ที่นครนายกนะครับ ก็จะมีน้ำตกเยอะมากนะครับ ก็ดังเช่นน้ำตกวังตะไคร้ น้ำตกสาริกา น้ำตกนางรอง แล้วก็ มีหลายน้ำตกมากครับ คือถ้าจะกล่าวก็ต้องไป เปิด Google ดูอีกสักหน่อยนะครับ <laughs> แต่สถานที่ท่องเที่ยวตามสวน สวนลุงเล็ก สวนลุงพรอะไรนะครับ ก็จะเป็นทางผ่านน้ำตก ก็จะมีหลายที่นะครับ ให้เรา ได้เลือกท่องเที่ยวกันนะครับ วันนี้เราเลือกมาที่ครัวต้นน้ำนะครับก็
ขึ้นแบงค์บน
ดูจาก Google แล้ว
กูหันมาดิ หันมาดิเฮ้ยแสงสวยเลยอะ
บรรยากาศสวยงามครับร้านร่มรื่นมากนะครับ สามารถนั่งรับประทานอาหารแบบ ชิลๆ ฟินๆกันไปเลยนะครับ ร้านอยู่ติดขอบน้ำตกเลยนะครับ ช่วงนี้ก็เหมือนน้ำยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ สามารถเดินเล่นบนโขดหินได้เลยนะครับ
ลุกขึ้นยืน
บางท่านยังไม่อยากลงน้ำนี่ก็เดินไล่เล่นไปตามโขดหินก็ ไม่ถึงกับเปียกนะครับ สามารถเดินเล่นได้
เอาแอคสวย
เดินถ่ายรูป เก็บความทรงจำนะครับ
อืม
กดละ กดละ
เดินมาสักพักเริ่มร้อนครับ
ล้างหน้าริมน้ำตกอยู่นะ
ขอ น้ำตกเย็นๆล้าง ล้างหน้าล้างตาล้างหัวให้สดชื่นหน่อยนะครับ
เล่นตัวไม่ได้เล่นหัวแทน ดูดิ
จัดกันไปแบบช่ำๆครับ
เล่นตัวไม่ได้เล่นหัวแทน
เสียดายไม่ได้เอาชุดมาเปลี่ยนนะครับ ไม่งั้นก็จะลงเล่นน้ำแช่สักพักนึง
วิดีโอ วิดีโอแล้ว เฮ้ยตรงนี้แสงสวยอะ มันสว่าง
ก็เป็นน้ำตกอีกแห่งหนึ่งที่สวยงามนะครับน้ำตกน้ำตกนางรองนะครับ
เออตรงนี้แสงสว่างมากเลยอะพ่อ
ก็จะอยู่เลยน้ำตกวังตะไคร้ขึ้นไปนิดเดียวนะครับ
ธรรมชาติ
ก็ สนใจก็ แวะมาเที่ยวกันได้นะครับผม